บทที่ สี่สิบเจ็ด การพัฒนาเคล็ดวิชาบำเพ็ญเพียร เมื่อกลับมาถึงคฤหาสน์เจ้าเมือง หยวนตรงไปยังห้องของเขากับเสี่ยวควา ในขณะที่ลั่วหลีไปรายงานพ่อของเธอเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเล็กๆน้อยๆ และค่าอาหารที่ร้านอาหาร ตอนนี้เราควรทำอะไรดีเสี่ยวควา เรามีเวลาเหลือเฟือจนกว่าเจ้าหุบเขาจะโจมตี แต่ฉันไม่อยากแค่นั่งอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย หยวนพูดกับเธอ คนส่วนใหญ่จะบำเพ็ญเพียรในช่วงเวลาว่าง เพราะทุกนาทีมีค่า เธอกล่าวกับเขา เอ่อ แต่ฉันรู้สึกว่าการบำเพ็ญเพียรแบบปกติน่าเบื่อมาก ฉันแค่ได้แต่นั่งอยู่เฉยๆ แล้วหายใจเข้าออกเท่านั้นเอง แล้วมันจะใช้เวลานานชั่วกัลปาวสานกว่าฉันจะไปถึงระดับต่อไปได้ ถ้าฉันต้องบำเพ็ญเพียรตามปกติ หยวนถอนหายใจ ตอนนี้ที่เขาต้องการปราณนับล้านล้านเพื่อไปถึงระดับต่อไป มันจะต้องใช้เวลาหลายวัน หรือเป็นสัปดาห์เลยทีเดียว กว่าเขาจะฝ่าทะลวงระดับเดียวได้ ในเมื่อเคล็ดวิชาบำเพ็ญเพียรของเขาดูดซับปราณได้เพียงห้าปราณต่อวินาที การบำเพ็ญเพียรโดยทั่วไปแล้วใช้เวลานานมาก เสี่ยวฮวากล่าวกับเขา เมื่อท่านพี่หยวนไปถึงขอบเขตที่สูงขึ้น ท่านอาจต้องใช้เวลาบำเพ็ญเพียรเป็นทศวรรษเพื่อเลื่อนระดับเดียว แต่ในเมื่อท่านพี่หยวนไม่ต้องการบำเพ็ญเพียรตามปกติ ทำไมเสี่ยวคว้าถึงไม่อ่านหนังสือของเธอให้ท่านฟังล่ะ เสี่ยวคว้าก็เสนอขึ้นมา โอ้ หนังสือเล่มนั้นน่ะหรือ หยวนพยักหน้า ตอนนี้ที่เขาพัฒนาการบำเพ็ญเพียรของเขาแล้ว บางทีเขาอาจจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในครั้งนี้ ไม่กี่อึดใจต่อมา เสี่ยวคว้าก็หยิบหนังสือของเธอออกมา และเริ่มอ่าน หยวนหลับตาและจดจ่ออยู่กับเสียงอันแผ่วเบาและไร้เดียงสาของเสี่ยวควา หลายนาทีต่อมา ลั่วหลีกลับมาที่ห้อง แต่เมื่อเธอเห็นว่าหยวนเข้าสู่การบำเพ็ญเพียร เธอก็ตัดสินใจที่จะยืนรอด้านนอกจนกว่าเขาจะเสร็จ เนื่องจากการขัดจังหวะใครบางคนขณะที่พวกเขากำลังบำเพ็ญเพียรนั้น เป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมาก และอาจนำไปสู่การบาดเจ็บภายในที่รักษายากมาก ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา หยวนลืมตาขึ้น รู้สึกราวกับว่าความรู้ใหม่ๆหลั่งไหลเข้ามาในหัวของเขา ความเข้าใจของท่านในเคล็ดวิชาลับสวรรค์เพิ่มขึ้นอย่างมาก เคล็ดวิชาผลาญสวรรค์ ระดับความเชี่ยวชาญ หนึ่ง ถูกสอง เคล็ดวิชาผลาญสวรรค์ ระดับ เทพ ระดับความเชี่ยวชาญ สอง คำอธิบาย ดูดซับปราณ ห้าร้อย หน่วยทุกวินาที สามารถเปิดใช้งานได้ในระหว่างการบำเพ็ญเพียรในท่านั่งขัดสมาธิเท่านั้น กระบวนท่าดาบผาสวรรค์ ระดับความเชี่ยวชาญ หนึ่ง ถูกสอง เคล็ดวิชาผลาญสวรรค์ ระดับ เทพ ระดับความเชี่ยวชาญ สอง
คำอธิบาย ใช้ปราณหนึ่งล้านหน่วย ต้องใช้อาวุธดาบเพื่อเปิดใช้งาน สร้างลำแสงดาบที่จะทำลายทุกสิ่งที่กล้าขวางทาง ปราณห้าร้อยหน่วยต่อวินาที นั่นเร็วกว่าเมื่อก่อนถึงร้อยเท่า และตอนนี้ฉันต้องใช้ปราณสิบล้านหน่วยเพื่อเปิดใช้งานกระบวนท่าดาบผ่าสวรรค์เลยหรือ นั่นมากกว่าเมื่อก่อนถึง หนึ่งพัน เท่า หยวนตกใจกับการพัฒนาครั้งใหญ่ของเคล็ดวิชาบำเพ็ญเพียรของเขา ฉันเดาว่ามันก็สมเหตุสมผลแล้วที่ยิ่งระดับสูงขึ้นก็ยิ่งดูดซับและใช้ปราณมากขึ้น เขาคิดในใจ เมื่อเห็นออร่าอันน่าเกรงขามรอบกายหยวน เสี่ยวฮวาก็บอกได้อย่างง่ายดายว่าเขาได้พัฒนาในฐานะผู้บำเพ็ญเพียรอีกครั้งแล้ว ขีดจำกัดของท่านพี่หยวนคืออะไรกันแน่ เขามีขีดจำกัดด้านพรสวรรค์ด้วยซ้ำไปหรือเปล่า เสี่ยวฮวาครุ่นคิดกับตัวเอง ผู้บำเพ็ญเพียรทุกคนใต้หล้านั้นไม่ว่าจะเกิดมาพร้อมพรสวรรค์หรือไม่ก็ตาม และสำหรับผู้ที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ไม่ว่ามากเพียงใด ย่อมมีขีดจำกัดในพรสวรรค์ของพวกเขาเสมอ ตามที่สวรรค์อันทรงพลังกำหนดไว้ ไม่ มีคนบางจำพวกที่ไม่มีขีดจำกัดในพรสวรรค์ของพวกเขา แต่คนเหล่านั้นคือ เสี่ยวฮวา ความเข้าใจของฉันเกี่ยวกับเคล็ดวิชาบำเพ็ญเพียรดีขึ้นเล็กน้อย หยวนพูดกับเธออย่างกระทันหัน ตอนนี้ฉันสามารถดูดซับปราณได้มากขึ้นด้วยเคล็ดวิชาบำเพ็ญเพียรนี้ เสี่ยวฮวารีบปัดความคิดของเธอทิ้งไป และกล่าวว่า ท่านพี่หยวนพัฒนาอยู่เสมอ เสี่ยวฮวาจึงไม่แปลกใจเลย ในขณะเดียวกัน เมื่อลั่วหลีได้ยินทั้งสองคุยกัน เธอก็เคาะประตูและกล่าวว่า ท่านเต๋าหยวน บำเพ็ญเพียรเสร็จแล้วหรือยังคะ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าคุณยืนรอด้านนอกมาตลอดเวลานี้ หยวนรีบไปเปิดประตูให้เธอ ฉันไม่อยากรบกวนท่านเต๋าหยวนนี่คะ เธอกล่าวพร้อมพยักหน้า อย่างไรก็ตาม ฉันมีข่าวบางอย่างสำหรับท่านเต๋าหยวน เรามีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับเจ้าหุบเขา และเขาอาจเริ่มการรุกรานตั้งแต่เช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้เลยก็เป็นได้ ฉันเข้าใจแล้ว เขาพยักหน้า อีกเรื่องหนึ่งค่ะ พ่อของฉันอยากจะเชิญท่านไปร่วมรับประทานอาหารเย็นในภายหลัง แต่ไม่เป็นไรถ้าท่านจะปฏิเสธ เพราะเรารู้ว่าท่านอาจจะยังอิ่มจากการไปร้านอาหารเมื่อช่วงเช้าวันนี้ อาหารเย็น ฟังดูดีมากเลย หยวนตอบรับคำเชิญของพวกเขาในทันที ไม่ว่าท้องของเขาจะอิ่มแค่ไหนก็ตาม เพราะเขาจะไม่ปฏิเสธมื้ออาหารใดๆ ตราบเท่าที่มันไม่ใช่แค่ซุป เยี่ยมไปเลยค่ะ ฉันจะไปบอกพ่อให้ทราบ ลั่วหลีกล่าว ก่อนที่จะหายตัวไปอีกครั้ง หลังจากลั่วหลีจากไป หยวนก็กล่าวกับเสี่ยวฮวาว่า ฉันก็จะไปข้างนอกสักหน่อยเหมือนกัน ถ้าเธอกลับมาก่อนฉัน ก็บอกเธอด้วยนะ
เสี่ยวฮวาพยักหน้าและมองดูหยวนที่หายตัวไปในอากาศธาตุตรงหน้าเธอ ความเงียบเข้ามาแทนที่ในห้องหลังจากหยวนออกจากระบบ และเสี่ยวฮวาก็ครุ่นคิดด้วยความสงสัย ท่านพี่หยวนหายตัวและปรากฏตัวได้ตามต้องการแบบนั้นได้อย่างไร เขาไม่น่าจะรู้เคล็ดวิชาเคลื่อนย้ายทางไกลใดๆเลยนี่นา แล้วเขาไปไหน อย่างไรก็ตาม หลังจากครุ่นคิดอยู่ไม่กี่วินาที ราวกับว่ามีบางอย่างพลิกผันไปในหัวของเธอ เสี่ยวหัวก็สูญเสียความสนใจในการหายตัวไปอย่างกระทันหันของหยวนในทันที และถือว่ามันเป็นเรื่องปกติเท่านั้น ในขณะเดียวกัน หลังจากออกจากระบบเกม หยวนก็รออูยี่โหอย่างอดทน จนกระทั่งเธอเข้ามาในห้องและเริ่มทำกิจวัตรประจำวันของเธอ อุยี่โห ตอนนี้ฉันกำลังทำภารกิจสำคัญอยู่ และถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะถึงเช้าวันพรุ่งนี้ ฉันจะอยู่ในเกมตลอดทั้งคืนเผื่อไว้ก่อนนะ หยวนพูดกับเธอ โอ้ ในที่สุดท่านพี่ก็เล่นเกมอย่างจริงจังแล้วหรือคะ ก็ได้ค่ะ ฉันจะปล่อยให้ท่านเล่น แต่ท่านไม่ควรทำแบบนี้บ่อยเกินไปนะคะ ฉันไม่อยากให้สุขภาพของท่านอ่อนแอลงเพราะเรื่องนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า เธอเป็นห่วงมากเกินไปแล้วอุยี่หู ฉันไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนเลยตั้งแต่เริ่มเล่นเกม และบางครั้งฉันก็รู้สึกราวกับว่าร่างกายของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน แน่นอนว่าสิ่งเดียวที่จำกัดฉันก็คือสภาพร่างกายอันน่าสมเพชของฉันเอง หลังจากนั้นไม่นาน หลังจากที่อุยี่โหทำความสะอาดและป้อนอาหารให้ หยวนก็กลับเข้าสู่เกม